สวัสดีเจ้า มาถ่ายบอนโบราณนะเจ้า ก็มีมาเมินแล้วนะเจ้า บอนนี่นะเจ้าเนาะ มีตั้งแต่เป๋นละอ่อนแล้วเจ้า ดีตี้บ่สูญพันธุ์นะเจ้าเนาะ เดี๋ยวต้องขยายอีกนะเจ้าเนาะ งามๆ เจ้า ต้องขยายไว้หลายๆ กระถางเจ้า บอนโบราณ เป๋นโบราณนะเจ้า บอนของ คงจะเป๋นของไทยนะเจ้า ต๋อนเป๋นละอ่อนน้อยๆ ก็หันนะเจ้าเนาะ จะมีหันอีกอย่างนึ่งคือสีขาวนะเจ้าเนาะ สีขาวแล้วก็ลายๆ เนี่ย เดี๋ยวนี้บ่หันแล้วเจ้าเนาะ เดี๋ยวสักวันคงหันเนาะ คงเจอนะเจ้าเนาะ อันนี้ป้าเปิ้นปลูกนะเจ้าเนาะ เปิ้นจำหน่ายตวยนะเจ้าเนี่ย เปิ้นจำหน่ายตวยเจ้า นี่หนึ่งต้น นี่เดี๋ยวมีนี่อีกนะเจ้า มีนี่อีกนะเจ้าเนี่ย บอนสีโบราณ บอนโบราณนะเจ้าเนาะ แต่มันคงจะมีจื้ออีกหลายๆ แบบนะเจ้าเนาะ ต๋อนนี้ฮ้องว่าบอนโบราณไปก่อนนะเจ้า เพราะว่าหันตั้งแต่น้อยๆ อะเจ้า หันตั้งแต่เด็กๆ อะเจ้า น่าจะใจ้อะเนาะ บอนโบราณ ต๋อนเป๋นละอ่อนก็หันว่ามันงามตั้งแต่ตะก่อนแล้วนะเจ้า งามดีเจ้า หันว่างามตั้งแต่บ่ดังแล้วเจ้า จะมีเสียงรถหน่อยนะเจ้า ติดถนนใหญ่เจ้า ลบเสียงบ่เป๋นนะเจ้าเนาะ ถ่ายแบบธรรมชาติธรรมชาตินะเจ้าเนาะ ลบเสียงไม่เป็นนะเจ้า ดังก็ดังไปธรรมชาตินะเจ้าเนาะ เป๋นบ้านปี้สาวเจ้า บ้านลูกปี้ลูกน้องกั๋นนะเจ้า ก็ถ้าใผต้องก๋านอยากได้ก็ติดต่อมาได้เลยนะเจ้า เปิ้นบอกนะเจ้า เปิ้นว่าราคาเป๋นกั๋นเองนะเจ้า เดี๋ยวจะบอกหื้อเปิ้นขยายนักๆ เจ้า ต้องใส่กระถางเล็กๆ เนาะ บ้านลูกสาวก็ขายเหมือนกั๋นเจ้า ขาย แต่ขายทางออนไลน์นะเจ้า ลูกสาว ส่วนมากว่าเดี๋ยวนี้มันขายทางออนไลน์กั๋นนะเจ้าเนาะ คลิปนี้ปอเต้าอี้นะเจ้า สวัสดีเจ้า